สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ดูเหมือนจะถูก Take Profit ออกมานะคะ โดยเปิดตลาดค่ะมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,686 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบ 1,684 ถึง 1,688 ค่ะ โดยราคาทองคำนะคะมีการอ่อนตัวลงมานะคะ ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดนะคะ โดยเนื่องจากมีการ take profit นะคะหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ 2-3 วันทำการค่ะ อีกทั้งนะคะข่าวดีของสหรัฐนะคะ เริ่มชะลอตัวลงไปโดยที่ Moody นะคะมีการเตือนอันดับเครดิตของสหรัฐจะมีความเสี่ยงค่ะ หากไม่สามารถลดยอดขาดดุลงบประมาณได้นะคะ ดังนั้นก็ทำให้ราคาทองคำอ่อนแรงไปในช่วงระยะนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะยังในคืนวันนี้ค่ะจะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่ต้องติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ ยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานและรายงานการประชุมของ FOMC ค่ะ ก็ต้องติดตามดูนะคะ ว่าจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำอย่างไรค่ะ ซึ่งตัวเลขการจ้างงานนะคะ ดูเหมือนว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นผลบวกต่อค่าเงิน US ดอลลาร์แต่ก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้นะคะ ก็ต้องรอดูนะคะในคืนวันนี้ค่ะสำหรับถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคในรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว Stochastic หรือ Indicator ตัวอื่นๆ เริ่มส่งสัญญาณ Overbought แล้วนะคะ อีกทั้งการขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญนะคะบริเวณ Moving Average หลายเส้นที่มารวมตัวกันอย่างนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะอ่อนตัวลงมาค่ะ ซึ่งนะคะยังมีแนวรับสำคัญได้แก่ 1,670 1,665 นะคะ ถ้ารับอยู่นะคะ ก็อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยวันนี้นะคะให้แนวรับ 1,670 1,665 นะคะ และแนวต้าน 1,692 1,697 ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาในวันนี้นะคะ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ